สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับก็มาถึงคิวของงานติดตั้งบัว บัวหน้าต่าง บัวพื้นนะครับสำหรับภายนอกนะครับ อันนี้เป็นบัวปูนปั้นนะครับ ขนาด สิบ เซนคูณ ห้า เซนนะครับ แต่วัดจริงๆแล้วมันได้ สี่ เซนกว่าๆเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวผมบอกราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ที่ใจร้อนนะครับ อยากรู้ราคามากเลย แต่ส่วนมากผมไม่อยากจะจะบอกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า แบบคล้ายๆกับว่าคนที่อยากรู้จริงๆกับไม่อยากรู้อยากถามเฉยๆเพื่อที่จะมาขิงผมอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ว่า มันถูก มากเกินไปนะครับ จากราคาที่ผมบอกไปนะครับ ราคาวัสดุอุปกรณ์นะครับ ก็ แล้วแต่ช่วงนะครับ ถามว่าขึ้นเยอะไหมก็ขึ้นเยอะแต่ บวกลบคูณหารแล้ว ผมเชื่อว่า เอฟ ซี ทุกคนนั้นเอื้อมถึงนะครับ ราคานะครับ หนึ่งร้อย สามสิบห้า เม็ดนะครับ ตัวปูนปั้นที่ผมสั่งมานะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เม็ด เม็ดละ หกสิบห้า บาทนะครับ ก็ รวมเป็นเงินนะครับ แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อันนี้เฉพาะค่าอุปกรณ์นะครับ อ่า การติดตั้งบัวนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้หลายวิธีนะครับ โดยการใช้ปูน ใช้ปูนกาว ใช้สกรู มีทั้งเหล็กเสียบนะครับ แล้วแต่ช่างจะใช้วิธีไหนนะครับ แต่ละวิธี มีต้นทุนในการ ติดตั้งนะครับ แต่ละท่าน เอฟ ซี ก็เลือกเอานะครับ แต่สำหรับของผมใช้เป็นสกรูนะครับ สกรูเกลียวนะครับ กับใช้พุกนะครับ อ่า อันนี้นะครับช่างติดตั้งเราก็ได้ติดตั้งบัวหน้าบ้านนะครับ สำหรับการสั่งบัวนะครับ เราสามารถสั่งเป็นเม็ดนะครับ โดยที่เหลือเศษน้อยที่สุดนะครับสำหรับบ้านที่ผมสั่งมานะครับ เหลือเศษ ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าผมสั่งมาเผื่อแค่ ห้า เซนแล้วก็ได้ค่อนข้างไปให้ช่างตัดได้นิดๆหน่อยๆนะครับ เผื่อช่างให้ได้ทำงานด้วยนะครับ เผื่อไปที่ ยี่สิบห้า เซนนะครับ ก็ตกข้างละ สิบ เซนกว่าๆนะครับ เผื่อเป็นข้างนะว่า เฉพาะบัวก็ สิบ เซนแล้วนะครับ ก็เผื่อให้ช่างได้ทำงานด้วยเผื่อแตกเผื่อหักนะครับสำหรับในรูปนะครับ ก็กำลังติดตั้ง แล้วก็อีกคนหนึ่งก็กำลังเก็บงานนะครับ เป็นการโบนะครับ โบเพื่อให้ปิดรอยต่อนะครับ ของ บัวแต่ละ ของแต่ละตัวนะครับอ่า ก็ บ้านค่อนข้างสูงนะครับ ก็ อยากจะบอก เอฟ ซี ว่าตอนนี้ก็ได้สร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็ตามรูปที่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกท่านได้ติดตามมานะครับ กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ เหนื่อยน่าดูนะครับ เพราะว่าต้อง ฝ่าฟันอุปสรรคแล้วก็ปัญหาต่างๆนะครับ ในการ ค่าใช้จ่ายที่เยอะขึ้น แต่ มาถึงจุด ที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครที่สร้างเสร็จแล้วก็จะรู้สึกเหมือนกันนะครับว่าอืมเราก็ทำได้นะครับ ว่า แค่เรา ถามคนที่รู้นะครับ ถามคนที่เรารู้หรือปรึกษาคนที่เรารู้จริงๆนะครับสำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่เข้ามาปรึกษาผมก็ได้ให้คำปรึกษาไปนะครับ ก็ หลายๆคนก็ขอบอกขอบใจเป็นอย่างสูงอย่างมาก อะไรต่างๆก็โอเคถือว่าเราเป็น เอฟ ซี ต่อกันนะครับ เรา ติดตามกันมาตลอดตั้งแต่ อี พี แรกจนถึง อี พี นี้นะครับ ผมก็ยังลงคลิปของผมยังไม่จบนะครับ เพราะว่าเวลาในการมาทำคลิปก็ค่อนข้างเจียดเวลามายากเหมือนกันนะครับ ในการเข้าเหลี่ยมเข้ามุมของ มุกโชว์หน้าบ้านนะครับ สัดส่วนก็ เอฟ ซี ทุกท่านก็ลองดูนะครับ ในสิ่งที่ผมดีไซน์ไว้กับบ้านที่สร้างจริงนั้น ใกล้เคียงกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ แต่สำหรับผมนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็ คนที่เขียนแบบบ้านหลังนี้นะครับ ก็ ถือว่า ตรง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าตรงมากเลยนะครับ สีภายในสีภายนอกการติดตั้งบัว ลักษณะของเสาโชว์นะครับ อันนี้เป็นงานตกแต่งแล้วนะครับ เป็นงานตกแต่งนะครับ ช่างบัวเราก็ มีทั้งหมด สี่คนนะครับ มาสี่คนนะครับ นี่เป็น ช่างที่ ในทีมงานของเรานะครับ เราได้ เข้ามา บางครั้งก็จะติด อ่าอะไรนะครับ ช่างจะเข้ามาพร้อมๆกันนะครับ ช่างไฟก็เข้ามา ช่างฝ้าก็เข้ามานะครับ เนี่ยฝ้าก็ยัง ไม่ทันได้เสร็จนะครับ ก็กำลังไล่ทำนะครับ เพราะว่าให้ฝ้า ฝ้าก็เริ่มทำภายนอกนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าทำภายในนะครับ วันนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดวันนี้ช่างฝ้าขอลาหยุดนะครับอ่า โอเคครับ อันนี้นะครับ บัวนะครับ การตัดบัวนะครับ ก็ใช้ ใบเลื่อยตัดคอนกรีตนะครับ แต่ภายในบัวก็จงระวังนะครับ ว่ามีเหล็กลวดนะครับ แข็งเป๊กเลยนะครับ ตัวไอตัวนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ได้ดูคลิปการทำงานของช่างเรา แล้วก็ดูวิธีการทำงานของ กว่าจะมาเป็นบ้านหลังนี้นะครับ ที่ทุกคนเห็นแล้วก็บอกว่ามันสวย ผมก็บอกว่ามันมันสวยนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรคอมเมนต์ก็พิมพ์คำว่า เอฟ ซี ผมก็ดีใจแล้วนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ